บนถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์ หนุ่มพเนจรท่องไปกลางฟ้า ฝันของเจ้าดูเลิศล้ำลาวัน ฝันจะฝันว่าโลกวิสุทธิ์มาเลืองมาลาง โอยามนี้เราวีแดงแสงโรยรา สักกุณาเจ้าบินตัดฟ้าสู่รัง บินไปเถิดเจ้านกน้อยดูน่าชัง ตราบชีพยังชีวิตเจ้าก็ต้องบิน บิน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 ไป บินไปบินไปเหมือนใจนี้ เสียงดนตรีบรรเลงเหมือนใจดิน แม้จะเจ็บปวดช้ำน้ำตาริน ปีกยังบินตายังจ้องมองทาง บนถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์ หนุ่มพเนจรกระเป๋าเดินทางมุ่งไปเถิดสุดขอบฟ้าลางลาง โลกไม่ร้างเพราะชีวิตเจ้ายังเดิน บิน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 ไป บินไปบินไปเหมือนใจนี้ เสียงดนตรีบรรเลงเหมือนใจดิน แม้จะเจ็บปวดช้ำน้ำตาริน ปีกยังบินตายังจ้องมองทาง บนถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์หนุ่มพเนจรกระเป๋าเดินทาง มุ่งไปเถิดสุดขอบฟ้าลางลาง โลกไม่ร้างเพราะชีวิตเจ้ายังเดิน โลกไม่ร้างเพราะชีวิตเจ้ายังเดิน
มาละ
ก่อนผมสอนอยู่โรงเรียนห้วยไม้วิทยาคมเนี่ย
ครับผม
เห็นผ่านบ่อยสมัยก่อนมอเตอร์ไซค์
แต่ก่อนนี่มีมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์
มาอยู่เมืองไทยก็ต้องเป็นคนไทย
ครับผม
เมืองไทย อยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี
เมืองไทยอากาศก็ดี
ครับ น้ำนี่ตัวอย่างอยู่ได้ละ
โทรศัพท์ก็มีใจมาได้
โทรศัพท์แม่ใช้แทบจะบ่ได้เลยอะ เอาเสานอกเฮ้ย บางข้างได้บางข้างก็บ่ได้อะ
แต่เน็ตนั่นไวไวเลสฟรี
มันได้พ่องบ่ได้พ่องเน็ตเนี่ย
เฟซบุ๊กอยู่ โน่นไอการอาชีพรองอำเภอรอง
อ๋อครับผม
เรามีงานวัดแกก็มาช่วยงาน
ครับ
สลากงานบุญอะไรก็มาช่วย
ครับ
ของเยอะทำ
ครับ
3-4 คันรถเนี่ยเป็นทั้งของกินเสื้อผ้าผ้าห่ม
ครับ
ใช่
ชื่อเรามาหลุมเขาก็ได้บอกไปให้ชื่อเลย เดี๋ยวรถคันอื่นมาเดี๋ยวเขาบอกเอาควาลงนี่เลยเขาจะแจกหลุมนี่เลย
นี่เป็นตอนนี่
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับผม
อ๋อ อันห้าขาเป็นอี้ก็คือขาขาว แต่หู7600
เขาบอกว่าอยู่กันทันท่าเราเที่ยงไอ้ทักอย่านำมา ปรากฏว่าเพียเที่ยงไอ้ทักโทรมาผมมีสักคนแล้วอ้าว
มาเพ่น่ะเนี่ยทายกับหมูเขาให้กะ นี่ ถ่ายวิดีโอหน่อย
ถ่ายแล้วครับ
มาอยู่นาน
ครับสวัสดีครับ
ถ่ายสักกำลูกปี
ครับเชิญครับ
Near Frankfurt. Near Frankfurt. Liechtenstein. Und Sie?
มีป้ายของแฟรงก์เฟิร์ต
ดอยแล้วก็
นี่แหละ
ถ่ายขึ้น YouTube อัพ YouTube
อยู่ประเทศไทยนี่35 ปีแล้วครับ อยู่ใน30 กว่าปีละ ตั้งแต่ผมมีถนนขึ้นดอยอ่ะ
มาแฝงถนนขึ้นดอยเลย
ใหม่ๆเนี่ยก็เดินเท้าขึ้นดอยอ่ะ
ครอบครัวละหนึ่ง
ครับผม
อันนี้เป็นภาพรวมหมด
โอ้ อุ้มยัง อุ้มยัง อุ้มยังเลย
ครับแต่ท่าน
อุ้มยังได้นะ
อุ้มยังไหน อุ้มยังเนาะ
อู้ญี่ปุ่นเนี่ย ฝรั่ง
อู้ฝรั่งบริการนะผมเนี่ย ผมไปอยู่เขมรอยู่ 5 ปี
ก็ดี
ป้าวาสนา ของเป็นประเภทยาสีฟันอย่างนั้นมันอยู่ในภาพรวมเนี่ย คือเอามาเป็นถุงใหญ่นะ แล้วเขาต้องมาแบ่งให้เขาคนเดียวเอา อันนี้เป็นครอบ อันนี้เป็นหลังบ้าน
ครับผม ให้ลูกแล้ว หลังละลูก หลังละลูก
หลังลูก และอันนี้ครอบครัวละหนึ่ง โอเค thank you thank you ไม่จะไม่ thank นี่เนี่ย ไม่แล้วเนี่ย
นี่ก็ใจอะ
ไปอยู่ด้วยกันเลย ไปอยู่
อุ๊ด อุ๊ดเข้าไปเลย อุ๊ด อุ๊ดเข้าไปน่ะ แล้วพี่ถ่ายไหม เฮ้ย เอากล้องมาเฮ้ย
มาเป้ มาเป้ เอานั่ง นั่ง นั่ง
เอา ชิแม่ ชิแม่ เดี๋ยวเร่งลง เดี๋ยวเร่งลง อึ๊บ ขึ้นมาแอ่วบ้านกำบอน
มาแถวว่า นี่บ้านผมอะ ไม่มีอะไร นี่คุยกัน นี่บ้านน้องเลย บ้านน้องอยู่นี่แหละ
นี่ตี้นอนเหรอ
ตี้นอนเหรอ ถึงตายก็เพีย <laughs> ยินดีก็เพีย ไม่เอา
อึ๊บ ขึ้นมาแอ่วบ้านกำบอน
มาแถวว่า นี่บ้านผมอะ ไม่มีอะไร นี่คุยกัน นี่บ้านน้องเลย บ้านน้องอยู่นี่แหละ
นี่ตี้นอนแหละ
ตี้นอนเหรอ ถึงตายก็เพีย <laughs> ยินดีก็เพีย ไม่เอา
มาบ่ดูกา
บ่ใจ้ บ่ใจ้ มาด้วยกั๋น ขนม มาด้วยกั๋น มาแจกจะได้
มาบ่ดูกา
บ่ใจ้ บ่ใจ้ มาด้วยกั๋น ขนม มาด้วยกั๋น มาแจกจะได้
ที่มีส่วนใน ก็จะไล่ขอบคุณไม่ทัน
ถ้ามีโอกาสก็จะพาคณะศรัทธามาอีก
ครับผม ขอบคุณนะครับ
เวลามีของบริจาคมาเก็บให้เขาเก็บไว้ ก็จะมาอีกเมื่อไหร่
ครับผม
ก็จะมาติดต่อไว้ก่อน
ครับผม ยังบ่มีการปกครองถึงระดับนั้นนะ ผมมาอยู่ที่นี่ 30 กว่าปีแล้วครับ อยู่บนดอยอ่ะ
ปีแล้ว เขามารวมกันได้มาอยู่นี่ได้กี่ปี
เขาอยู่เป็นตี้นี่ก็ 20 กว่าปีแล้วครับ